ส <ena> ัพพ <asting> ิชฌานิยสัมสิโมพระมาจาหะเทวาสะเพยขาปารายันปิตรมาจาหะเทวาอาธิราชาเทวันตุเมมหบุญโยมหาราโทเทวันตุเมน Insa vira kasih, vira kasih, vira ijiyo, utasa mani mamat,